สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยเบียร์อุบลครับ โอ้เกมพี่น้องเกม เปิดไฟก่อน อู้เกมสองขั้นครับ เรียบร้อย แอล สี่สิบ กับสามหกครับ ไปบ่เป็นครับพี่น้อง เจอหลุมครับ <laughs> บ่าย มาเจอหลุมนะครับนี่ หลุมอวกาศ พาเดินชม กลางทง ตอนนี้ผมอยู่ที่ อยู่ที่บ้าน น่าจะเป็น โอ้บ้านเนียงเนาะพี่น้องมันน้องบักเขือป่ะแถวนี้ ยับจับนะ เกมครับโอ้ดู มาไถหน้าสี่สิบไร่ครับพี่น้อง ใกล้สิแล้วเหลืออยู่สามไร่ว่าซั่น เนาะ สามไร่ก็บ่แล้วได้เดี๋ยว เจ้าส้มจี๊ดนี่เกมก่อนเพื่อนเลยครับ บ่ได้ทันได้บืนเนี่ยพี่น้อง <laughs> อันนี้เพิ่นว่าซอยครับ มานำกันครับสองคัน เรียบร้อยเลย <laughs> รถแรงรถแรง เอาไม่อยู่ <coughs> สปอตไลท์ก็ออกฟังเดียวเลย โอ้เกมครับขณะนี้ก็ เดี๋ยว โอ้ สามทุ่มนะ สามทุ่มเศษพี่น้อง สามทุ่มเอ้ยสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้อัพคลิปเลย ไม่ได้อัพโหลดไม่ได้เดินสายถ่ายคลิปครับ หลายคนถามว่าไอ้หนุ่มเวทแดงก็ออกเหมือนเดิมครับวันนี้ก็ไอ้หนุ่มเวทแดงก็ไปลงตมเหมือนกันครับวันนี้ เรียบร้อย เดี๋ยววันนี้ไอ้หนุ่มเวทแดงก็จะมาครับ <laughs> เดินทางท่านถอดครับไอ้หนุ่มเวทแดงเขา โอ้นี่ครับ สภาพ บ่ต้องสืบครับพี่น้อง สองคัน ไปนำกันเรียบร้อยเลย เป็นดิน อัดขึ้นใหม่ครับ อัดขึ้นถึงข้างหน้าเลยครับ ไถไถนี่บ่ บ่บ่ลมเลยพี่น้อง ไถบ่ลมแต่ว่า บัดสิลมนี่ตกลงเที่ยวเดียวครับบ่ได้ติงยังวะ ว่า จุกตับสองคันเลย อู้ ดินแก่นแก่นครับพี่น้อง <laughs> มันบ่มีดินสมองนะครับอยู่นี่ เอาละสวยเลยครับ กำลังว่าสิแล้วจัก สามทุ่มป่านนี้เกือบแล้วแล้วมั้ง หน้าไฮใหญ่ของเพิ่นอยู่ อู้ แสงไฟครับ วินก็ไม่ขึ้นนะครับนี่ เออดีครับ เอา พาเดินชมครับรอบๆคัน เดี๋ยวทาเบื้องตอนเอาขึ้นครับพี่น้องตอนเอาขึ้นมันอาจจะได้ท้ายครับ โอ้ รถเจ้าของครับมุนครับนี่อุตส่าห์อุตส่าห์ล้างมา มุนอับหับเลย รอฟังขวานี่จมครับจม สลิงนี่เอามาวิ่นครับพี่น้องมาดึง มันนี่มาดึงเสาเอามาวิ่นอีกขั้นหนึ่งขึ้นขาด ซอยยังบ่ได้เลย พอสี่ศูนย์ก็จม ขวดน้อยเดียวครับพี่น้องจมเลยนะครับ จมแพ็คคู่นะครับนี่ เอาเดี๋ยวร้อยหนุ่มเวทแดงมาครับ ครับ
เราไปว่า
<coughs> ตอนนี้ก็ ไอ้หนุ่มเวทแดงมาครับเสือแดงๆ อ๋อ อ๋อ <laughs> พี่ กำลัง เดินไปรถครับ
เดี๋ยวคือน้ำบ่ไอเดีย
ฮะ
อันนี้
อู้ฟ้าเหลือม เนี่ย
ไว้บักสีน้ำอัน บัวขาวเลยไหม
ใคร
สีน้ำโสมอันใส่คอเลยไหม
โอ้ <laughs>
ยังวะ
โอ้เกือบปูอะไรวะยังอย่าซื้อมัน
อัน
พวกคนจีนคนญี่ปุ่น
เออ
เท่ามืดครับตอนนี้ก็ โอ้ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
บักวัวเนี่ย
อู้
ถือไม่ได้ใส่ว่ะ
เนี่ยนี่ขนาดนี่สามไม่สาดิ นี่นี่มาแต่หลอง ไอ้เงินลงให้หน่า สู้ครับ
โอ้ปันจะพ่นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันที่รถครับ โอ้มาถึงรถแล้วครับ ไอ้หนุ่มเวทแดง โอ้ มาแล้วครับ <laughs> ไอ้หนุ่มเวทแดงก็มาครับงานนี้
ถามว่าหนุ่มเวทแดงมาทำไมหนุ่มเวทแดงมาสมน้ำหน้ามาสั่น
เพิ่นมาให้กำลังใจครับพี่น้อง <laughs> ว่าจุกตัวอยู่ใส่หรือเปล่า ครับ
มันไหนรู้ ว่าง
ครับตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วสตาร์ทรถไปก่อน โอ้เมื่อยครับพี่น้อง ไอ้หนุ่มเวทแดงจะวินหรือเปล่า จะสมจิตเรากลายเป็นตัวยืนครับ เอา <coughs> วินโลซีครับพี่น้อง โลหนึ่งบ่
โอ้พี่ไว้
โลหนึ่ง รอบจัดโพดบ่ โลหนึ่งครับไอ้หนุ่มไฟแดงวีเด้ง ต้องใช้ความเชี่ยวชาญนะครับเนี่ย วินบดีดิเฟื่องแตกครับ เอา โอ้โหโอ้โหโอ้
ไปไป
โอ้
ไปไป
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ไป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  ไป ไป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  ไป
อันนั้นผูกผูกใส่คางนี่โลดผูกใส่คางนี่โลดนั่น โอ้ย <laughs> วะ ได้ปะล่ะ
เออ
บ่เหยียบเลยมันเหยียบอยู่นะ บ่เหยียบเลยนะ
มันไม่ได้เหยียบ
โอ้ยางยาง
ไปไปไป มันไม่ได้เหยียบ
โอ้ โอ้โอ้
ไป
โอ้ เออ
นี่เริ่มเลย
เออ
ไหนไหน
อืม โอ้ฟ้ามาแล้วครับ โอ้ใจเย็นเด้อให้ผู้ขาวขึ้นก่อนนะครับพี่น้อง ดูสูตรการบินครับ อืม
เฮ้ย
โอ้ โอ้
ไป โอ้ ยางแตก
ไปไปไป โอ้ โอ้เอาครับเดี๋ยวมาตาม อี พี สอง